วันนี้จะชวนมาทำเต้าหู้แข็งค่ะ เต้าหู้คือโปรตีนที่ได้จากถั่วเหลืองนะคะ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต ช่วยลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำค่ะ ถ้าเมตตาทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเรานำถั่วเหลือง ห้าร้อย กรัมมาแช่น้ำก่อนนะคะ แช่ทิ้งไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ แต่ป้าแช่ไว้ค้างคืนค่ะ พอเช้าขึ้นมาเราก็มาล้างน้ำให้สะอาดสัก สองสาม น้ำนะคะ นี่คือวัสดุอุปกรณ์ค่ะ เตรียมปั่นถั่วเหลืองค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็ปั่นให้ละเอียดนะคะ กรองด้วยผ้าขาวบาง บีบน้ำออกให้สะเด็ดน้ำเลย ส่วนกากนี่เดี๋ยวเราเอามาปั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็นำนมถั่วเหลืองไปตั้งไฟค่ะ เราต้องคนตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นมันจะติดก้นหม้อ ช้อนฟองออกให้หมด พอเดือดก็ยกลงนะคะ เดี๋ยวแบ่งเป็นน้ำเต้าหู้ไว้กินตอนเช้า แล้วก็ใส่น้ำตาลอ้อยที่เราทำเองค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน เขาก็จะเริ่มเป็นริมๆ ถ้าอย่างนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เตรียมเทใส่ตะกร้าที่กรองด้วยผ้าขาวบาง พับผ้าขาวบางแล้วเดี๋ยวหาอะไรหนักๆทับนะคะ พอสะเด็ดน้ำก็ใช้ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เต้าหู้แข็ง น่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเมนูเต้าหู้ผัดใส่ถั่วงอกกันดีกว่าค่ะ ถั่วงอกนี้เราก็เพาะเองนะคะ หั่นเต้าหู้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาลงไปผัดค่ะ ผัดให้เหลือง พอเหลืองแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลอ้อยเราที่เราทำเองอะค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อย เติมน้ำ แล้วก็ใส่ถั่วงอกกับต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมที่เราทำเองค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าช้านะคะ ต้องผัดให้เข้ากันอย่างเร็วๆ ไม่งั้นถั่วงอกเขาจะเหี่ยว เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ เมนูนี้อร่อยและก็ดีกับสุขภาพด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอให้โชคดีและก็ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ